One, two, three, come on!
Come on, come on.
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ เทยไทยมาแล้ว มาเอาแนวไปไว้ มาเอาในไปหว่าน มาเอาแนวขี้คร้านไปไว้จะตื่นสวยเด้อแม่เด้อ <laughs> แนวขี้คร้านผู้ใดสิอยากได้เนาะพี่น้องป้องปายค่ะ ก็บ่คร้านปานนั้นดอกค่ะ เวียกงานการสร้างก็เฮ็ดอยู่ค่ะ งานหลวงบ่ให้ขาด งานราษฎร์บ่ให้บกพร่อง คือเก่านั่นล่ะพี่น้องขา ต้องเก่งรอบด้านเนาะค่ะ การที่จะมาอยู่เมืองนอกเมืองนา เป็นมาดามเมียฝรั่งกะต้องเก่งนิดนึงนะคะ ก่อนสิมานั่งเจินเทินอยู่ทางเมืองนอกได้เนาะค่ะเนาะ ว่ากันไปเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มีเรื่องมาเว้าสู่ฟังนะคะ ว่าฝรั่งไม่เอาพี่เอาน้อง ไม่เอาพ่อแม่พี่น้องคนไทย ญาติพี่น้องเราจริงหรือ ว่าซั่น มันก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนเนาะค่ะ จั่งพี่ที่โตโต้เว้าไปคลิปสองคลิปก่อน พี่เมืองใกล้ๆกัน พี่สาวเมืองใกล้ๆกันเนาะค่ะ ลาวก็ว่าแต่แฟนลาวคือบ่เอาพี่เอาน้อง บ่ซอยเอื้อย บ่ซอยหยัง มันขึ้นอยู่กับตัวเรา การวางตัว การซึมซับ การค่อยออด ค่อยอ้อน ค่อยพูด ค่อยสอด ค่อยแทรกเรื่องราวต่างๆ เรื่องพ่อแม่พี่น้องเราทางเมืองไทยเป็นแบบไหน เฮาค่อยเว้าค่อยจา ค่อยซึมซับไป มันขึ้นกับโตเฮาเองนะคะ โตโต้ว่าเนาะค่ะ แต่ว่าสิถืกบ่ผิดกะแล้วแต่สิว่ากันเด้อค่ะ แต่ว่าส่วนโตโต้ แฟนเก่า เขาก็บ่ได้ว่าเอาพี่เอาน้องหรือเอาพ่อแม่เฮาหือบ่ จั่งพ่อใหญ่เก่านะคะ ลาวเป็นคนขี้เหล้าเมายาแม่นบ่คะ ก็สิเว้าสู่ฟังนิดนึง เวลาไปเมืองไทย เวลาไปบ้านโตโต้ โตโต้พาไปบ้านนำจั่งซี้ ลาวมักกินเหล้าสูบยา ลาวก็สิหิ้วเบียร์ หิ้วเหล้า หิ้วหยัง มาให้พี่ให้น้องให้พ่อให้แม่เฮือนโตโต้ หรือว่าญาติพี่น้องรอบๆ กินนำจั่งซี้นะคะ ลาวไปซื้อเองลางเทื่อก็ได้ ลาวไปร้านค้า ลาวก็ไปซื้อเอา จ่ายเงินเอาซื้อเอานะคะ กะนั่นกะ ลาวก็สิเป็นส่วนเรื่องกินเรื่องอยาก เพราะโตลาวก็กินอยู่แล้วจั่งซี้นะครับพี่น้องค่ะ แต่ว่าเวลาจะกลับลาจากพ่อจากแม่จั่งซี้พ่อใหญ่ลาวก็สิใส่ซองนะคะ เพราะว่าโตโต้ก็สิคอยบอกคอยหยังลาวอยู่แล้วนะคะ ลาวก็สิเห็นการเป็นการอยู่หรืออย่างหนึ่งลาวก็ถือว่าดีอยู่ค่ะ ลาวก็เหลือตนนะคะ เหลือตนชาวไร่ชาวนาพ่อแม่พี่น้องเฮาว่าเป็นคนบ่ค่อยมี ลาวก็ฮู้อยู่ อีกอย่างหนึ่งลาวก็เป็นข้าราชการครูเกษียณนะคะ จั่งแฟนเก่าโตโต้มันก็บ่ได้อธิบายอิหยังมากมาย เพราะว่าลาวก็เคยมีแฟนคนไทยมาก่อน อันนี้มันก็เป็นส่วนดีส่วนหนึ่งเนาะค่ะ ลาวก็เลยใส่ซองให้พี่ให้น้อง บางเทื่อลาวก็ใส่ซองให้เอื้อยโตโต้สิเว้าสู่ฟังนะคะ ก็สิ 3,000 บ้าง 4,000 บ้าง ก็ให้น้องชาย เพราะว่าโตโต้ก็มีพี่น้องสามคนเนาะค่ะ ให้น้องชายกับพี่สาวคนละ 3,000 4,000 ลาวก็ใส่ซองไป แต่ว่าใส่ซองให้พ่อแม่ลาวก็สิใส่ต่างหาก ลาวให้ต่างหากโตโต้ เจ้าของมี เจ้าของพอใจ พอใจที่จะให้พ่อให้แม่ที่ซอยพี่ซอยน้อง ก็จั่งให้พ่อให้แม่ต่างหาก อันนี้ก่อนอื่นสิว่าฝรั่งบ่พี่เอาน้อง ก็แม่นอยู่แล้วค่ะ บ่แม่นพ่อบ่แม่นแม่เขา แต่พี่น้องเขา เขาก็บ่ บางคนก็บ่ใคร่ถืกกัน บ่ใคร่เอากัน บ่ได้ยากกันเรื่องเงินเรื่องทอง ว่าบ่ได้จำเป็นว่าสิได้ซอยกัน เพราะว่าสังคมเขา วัฒนธรรมเขา การเลี้ยงดูพ่อแม่เขา พออายุถึง 18 ปี 19 ปี 20 ปี เขาก็จะทยอยออกจากพ่อจากแม่ไปแล้ว เพราะว่าสังคมฝรั่งสิเลี้ยงลูกเป็นแบบนั้นนะคะ ส่วนมากเนาะค่ะ ออกไปดิ้นรนเอง ไปเรียนหนังสือ หรือว่าบางคนไปเรียนต่อ ค่าโรงเรียนแพง อิหยังแพง อาจสิกลับมาหาพ่อแม่ พ่อแม่ซอยบ้างในบางส่วน แล้วก็เจ้าของก็ทำงานเสิร์ฟอาหารเฮ็ดอิหยังไป ผสมกับการเรียนไป สังคมฝรั่งก็สิเป็นแบบนั้น แล้วก็สิให้ลูกเอาตัวรอดเจ้าของเองให้ได้ในสังคมนะคะ งานหยังก็ซ่าง เขาถือว่างานนั้นเป็นคนทำงานเป็นคนที่มีคุณค่า เขาบ่ได้เน้นว่าเจ้าต้องใหญ่ขึ้นโตขึ้นเป็นลูกเป็นเจ้าคนนายคนเป็นนายพลนายพันเด้อลูกเอ้ย ต้องเป็นข้าราชการเป็นหยัง เขาก็บ่ได้ว่าค่ะ เขาก็สนับสนุนลูกไปทางนั้นสำหรับสังคมฝรั่งนะคะ จั่งพี่คนนี้ก็ว่าแต่ฝรั่งว่าแฟนเจ้าของบ่พี่เอาน้อง มันขึ้นกับเจ้าของนำ เจ้าของสื่อสารไปลักษณะไหนกับผัวเจ้าของนะคะ กับสามีตัวเองเราสื่อสารไปแบบไหน เราทยอยพูดบ้างไหม ตอนอยู่ด้วยกัน 4 ปี 5 ปีมานี่ แล้วถ้าเราเป็นมาดามนั่งอยู่ทางเมืองไทย ผัวส่งไปให้แต่ละเดือน 20,000 30,000 กะว่ากันไปเนาะค่ะ ก็จั่งทยอยแบ่ง นี่เด้อ ฉันสิเก็บไปส่วนนี้ไว้ถ้ากิน ส่วนนี้สำหรับตัวฉันเอง ส่วนนี้ฉันสิซอยพ่อซอยแม่ให้เท่าใดก็ว่าไป หั้นที่เหลือหาน้องนุ่งอยากยืมอยากมีอยากหยังอยากซอยเท่าใดก็จั่งซอยไป อันนั้นคือพูดถึงมาดามที่นั่งอยู่ทางเมืองไทย ผัวส่งไปถ้วนๆ ทุกเดือนก็สิแบ่งสรรปันส่วนแบบนั้นไป ขึ้นอยู่กับเจ้าของนำ ว่าถามเจ้าของก่อนว่า ถ้าเราได้ช่วยพ่อช่วยแม่ช่วยพี่ช่วยน้องนี่เราภูมิใจไหม เพราะว่า <coughs> จั่งตัวเองมานั่งอยู่ทางเมืองนอก เฮาก็ได้เห็นฐานะความเป็นอยู่ของแฟนเราการเงินการงานทุกอย่างรายรับรายจ่ายเฮาเห็นได้บาดนี้สิว่าแต่แฟนเฮาบ่พี่เอาน้องบ่ได้เพราะว่าหนึ่งรายจ่ายเขา แต่ว่าถ้าเธอได้ผัวรวยได้ฝรั่งรวยได้เป็นเจ้าของธุรกิจการงานเขาดีพร้อมที่ support ได้จังเพื่อนโตโต้คนหนึ่งอยู่กาฬสินธุ์นะคะก่อนโตโต้สิมาอยู่เมืองนอกสิเว้าให้ฟังนะคะ เขาได้แฟนประเทศอังกฤษ เป็นเจ้าของธุรกิจ เขาเป็นเจ้าของบริษัทเจ้าของธุรกิจมาเขาสร้างบ้านหลังใหญ่หลังโตให้หมู่โตโตอยู่กาฬสินธุ์เขาให้เงินเดือนพ่อแม่ตอนนั้นสมัยพุ่นนะครับ10 ปีที่แล้วพุ่นล่ะค่ะเขาให้เงินเดือนพ่อแม่คนละเดือนละ 8,000 พ่อ 8,000 แม่ 8,000 อันนั้นก็เป็นส่วนดีของเขาแล้วเขาก็ซอยพี่ซอยน้อง อันนั้นคือฝรั่งเขามีจริงๆเขามีล้นมีเหลือมีหลายเขาก็ได้ซอยหลาย อันนั้นคือตรงนั้นนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือขึ้นอยู่กับตัวเราตัวคนไทยเรานี่แหละว่าจะจูนจะค่อยซึมซับแบบไหนจะคุยจะออดจะอ้อนกับผัวตัวเองอย่างไงแบบไหนในเรื่องญาติพี่น้องบ่แม่นว่าเรื่องบ่ดีของพี่ของน้องก็สิมาเว้าสู่เขาฟังเมิดแม่นให้ไปมันก็ไปกินเหล้าเมิดมันบ่เฮ็ดหยังเอื้อยฉันจังซั่นไปเว้าแต่แนวบ่ดีเรื่องเอื้อยเรื่องพี่เรื่องน้องซิ ให้เขาฟังตลอดเขาก็แฮ่งสิคิดลบ กับพี่กับน้องเฮาไปบักใหญ่นะคะอันนั้นมันขึ้นอยู่กับตัวเฮานะคะ พอเฮามานั่งอยู่เมืองนอกปุ๊บจังโตโตนะคะ เราหาได้เป็นกำไรเราเอาสามีเป็นทุนหาได้เป็นกำไร หลัง จังโตโตตอนปีแรกๆมาปีแรกปีสองมาส่วนมากก็เรียนเนาะค่ะบ่มีเวลาได้หาเงินเนาะค่ะ อันนั้นกับแฟนโตโตก็โอเคอยู่กับโตโตเรารู้อยู่แล้วเราบอกเขาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่าโตโต้ต้องส่งเงินไปบ้านให้พ่อแม่ทุกเดือนนะ ถึงฉันไม่มีเธอถึงฉันไม่มาอยู่กับเธอ เพราะว่าหนึ่งโตโต้ก็เป็นบ่มีครอบครัวนะคะบ่มีลูกมีเต้าบ่ได้อีหยังมาก่อนบ่ได้คือพวกไอ้พี่ๆพวกผู้หญิงเพิ่นเนาะค่ะบางคนก็ลูกติดไทยลูกไทยลูกหยังมาหลากหลายอย่างกับภาระมันก็สิหลายกว่าโตโต้จังโตโต้เองก็บอก ก่อนล่วงหน้านะตอนคบกัน3 4 5 ปีแรก ก็บอกนะคะว่าฉันมีภาระหยังเนี่ยฉันต้องใช้หยังแต่ละเดือนแด่ฉันต้องส่งพ่อส่งแม่เธอเฮ็ดได้บ่คันเธอเฮ็ดได้เธอก็สิคบกับฉันได้ฉันก็สิอยู่กับเธอฉันก็สิไปอยู่กับเธอต้องเดินเรื่องเดินหยัง เธอต้องรับผิดชอบส่วนนี้นะก็ต้องบอกเขาก่อนนะคะขึ้นอยู่กับว่าเราตกลงกันแบบไหน นะคะโตโต้ก็บอกปีแรกๆปี2ปีแรกกับแฟนโตโต้รับผิดชอบ ทุกเดือนเนาะค่ะเคยส่งเท่าใดก็ส่งจนเท่าซุมื้อโตโต้ก็ส่งจนโตโต้ก็หาเองได้ ไปเฮ็ดงานบริษัทแด งานนวดแดหยังเนี่ยโตโต้ก็เฮ็ดเท่าซุมื้อสลับไปนะคะบ่ได้แต่ว่าบ่ได้เฮ็ด เต็มเวลาวันเถาะค่ะ ก็สิเฮ็ดอยู่อาทิตย์ละ2มื้อ3มื้อก็ว่าไปเนาะค่ะดีกว่าหายใจถิ่มซื่อ นั่นล่ะโตโต้ก็ แบ่งสรรปันส่วนหลังจากเราหาได้เอง ภาระทั้งหมดในบ้านแฟนเรารับผิดชอบไป แต่บางคนเงินเดือนหลาย ไปทำงานนอกบ้านแข่งกับสามีอยากซอยสามี หลังจากมาอยู่เมืองนอกแล้วนะคะก็ซอยเขาไปก็บ่ได้ว่า การที่บอกว่าฝรั่งไม่เอาพี่ไม่เอาน้องมันขึ้นอยู่กับโตเฮาเด้อค่ะเฮาคอยจูนคอยซึมซับประเพณีไทยอันไหนอันไหนแนวใดโตโตส่วนมากโตโตหน่อยนะคะสิเว้าเรื่องติดลบเรื่องบ่ดีต่างๆของพี่ของน้องของพ่อแม่ของหยังนี่ให้แฟนฟังนะคะก็สิเว้าแต่ส่วนดีแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ว่าเพิ่นบ่ดีหรอกว่าพ่อแม่เพิ่นก็ดีเนาะค่ะเพิ่นให้ชีวิตเฮาครบอาการ32เนี่ยมาเนี่ย นางเจินเทินอยู่พี่ก็ถือว่าบุญหัวคักแล้วเนาะค่ะตรงนั้นเนาะ นี่โตโต้ก็แบ่งนะคะหลังจากตัวเองหาได้เราก็บอกเขาไปเธอก็รับผิดชอบส่วนค่ากินค่ายาค่าอยู่ค่าอะไรต่างๆ สาธารณูปโภคในบ้านเธอเป็นคนรับผิดชอบไป ส่วนหาเงินส่งบ้านแถมที่เป็นส่งเองซุมื้อโตโต้ก็หาส่งเองค่ะหลังจาก2ปีแฟนส่งให้แล้วก็ซ้ำเป็นค่าดองนั่นล่ะค่ะที่เขาส่งปี2ปีนั่นก็บอกแม่ก็พอไปเลยนั่นเป็นค่าดองนั่นแหละจ้าหลังจากนั้นโตโต้หาได้เท่าใดอยากส่งพ่อแม่พี่น้องเท่าใดก็ส่งแค่นั้นนะคะสำหรับ พ่อกับแม่นั่นแฟนส่วนมากก็บ่ค่อยมีปัญหาดอกค่ะเพิ่นรู้อยู่แล้วว่าพ่อแม่ก็เท่าใด พอบ่พอโตโต้ก็บ่เคยได้ถามนะคะ ว่าพ่อใส่บ่ว่าพ่อใส่บ่พอโตโต้กับกาประมาณอยู่แล้วนะคะพ่อกับแม่สองคนเพิ่นก็สิได้เหลือไว้ให้ลูกให้หลานให้หลอนอีกต่างหากเพิ่นก็แล้วแต่เพิ่นเหลือไว้ทำบุญทำทานก็แล้วแต่แม่แต่พ่อเพิ่นเพราะว่าเพิ่นมักไปวัดไปวานำพร้อมจังซี่ก็บ่ได้ว่าเพิ่นตรงนั้นนะคะ นี่ล่ะก็อยากเว้าสู่ฟังค่ะจังพี่เมืองใกล้กันก็ว่าแต่ผัวบ่ซอยบ่นั่นบ่นี่มันขึ้นอยู่กับโตเจ้าเจ้าคอยเว้าคอยอ้อยเว้าเรื่องดีๆให้ผัวฟังเว้าเรื่องนั้นหันนี้อันนี้สิได้ประโยชน์แบบนั้นสิมีอันนั้นสิเป็นประโยชน์จังซี่สิดีกับอ้ายสิดีกับพ่อกับแม่ตัวก็เว้าสู่เขาฟังคอยซึมซับคอยอ้อนคอยออด คอยสอดแทรกวัฒนธรรมดีๆของบ้านเฮาเข้าไป ฝรั่งอันเขาฮักเฮาน่ะเขาก็ฟังอยู่แล้วล่ะเนาะค่ะ ฟังเฮาต้องมันต้องขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยว่าเราภูมิใจไหมเราพอใจไหมที่ได้ช่วยพ่อแม่เรามีความสุขไหม ถ้าเราไม่เหลือบากกว่าแรง ถ้าช่วยไปแล้วเราไม่เดือดร้อนอันนั้นแม่นอยู่ค่ะก็ซอยเพิ่นไปซ้ำที่ซอยได้ อันที่ว่าฝรั่งเขาบ่เอาพี่เอาน้องเขาบ่เอา กับที่ว่าเขาบ่ได้เพราะมันพ่อแม่แม่เขาว่ามันพี่แม่น้องเขานะคะ แต่เขาซอยเฮาได้ก็ถือว่าดีหลายแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเฮาต้องคอยคุยคอยเจรจาคอยซึมซับ เรื่องต่างๆ ให้เขาเข้าใจให้เขาหูนะคะให้เขาพร้อมเพราะว่าแต่ละคนตอนคบกับสามีตอนเรียนรู้กันมาแต่ละคนมันหลากหลายสถานการณ์ มันไม่เหมือนกันเนาะค่ะสิไปเปรียบเทียบว่าผัวอีนั่นได้ดีผัวผู้นี้ได้หลายผัวผู้นั้นซอยพี่ซอยน้องหลายผัวผู้นั้นสร้างบ้านหลังใหญ่ให้พ่อให้แม่ มันก็บ่ได้ นะคะ เพราะว่าแต่ละคนเรื่องราวชีวิตแต่ละคนที่เดินทางมามันแตกต่างกันล้มลุกคลุกคลานมาคนละแบบกันนะคะ จ้าสำหรับคลิปนี้ก็มีเรื่องนี้แหละค่ะจากคลิปเรื่องที่ว่าฝรั่งไม่เอาพี่เอาน้องเนาะค่ะก็เลยมาเว้าสู่กันฟังนะคะจากประสบการณ์ตัวนำแล้วก็พี่สาวเมืองใกล้ๆกันพร้อมนะคะตรงนั้นนะคะแต่สำหรับตัวเองซุมื้อนี้ได้เฮ็ดซ้ำทุกวันนี้เราถือว่าเราทำดีที่สุดแล้วนะคะ เราก็ทำไปและก็ไม่เดือดร้อนใคร จะจนจะรวยเราเลือกแล้วเราหาด้วยตัวเราเองเฮาหาเฮาก็ได้กินเฮาหาเฮาก็ได้ใส่นะคะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกๆคนปลอดโรคปลอดภัยนะคะห่างไกลโควิดครั้งนี้โรคระบาดครั้งนี้นะคะเป็นกำลังใจให้กันนะคะทางเมืองไทยก็สู้ๆนะคะมันมาได้เดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้เหมือนทางยุโรปตอนนี้มันก็เริ่มซบเซาเริ่มซาลงทุกอย่างก็เริ่มกลับมาเปิดจะปกติแล้วนะคะพี่ๆเพื่อนๆหลากหลายประเทศก็กำลังกลับไปทำงานได้ปกติก็ดีใจด้วยกันเนาะค่ะนั่นแหละค่ะสู้กันต่อไปเนาะตราบใดที่เรายังหายใจอยู่ค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะเป็นกำลังใจให้กันเสมอค่ะบ๊ายบายจ้า